สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายณัฐพงษ์มาอยู่ดี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/7วันนี้จะมาอ่านข่าวเรื่องประเทศไทยกับการเป็นเจ้าภาพซีเกมในรอบ 18 ปีครับ ประเทศไทยกลับมาเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมอีกครั้ง ในครั้งที่ 33 หรือในปี 2025 หลังจากห่างหายในการจัดมาเป็นเวลาถึง 18 ปี ด้วยเป้าหมายการก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง Ever Forward ประเทศไทยได้รับการประกาศให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกม ครั้งที่ 33 หรือซีเกม 2025 อย่างเป็นทางการ และเป็นการจัดซีเกมครั้งที่ 4 ต่อจากปี พ.ศ. 2528 กรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2538 เชียงใหม่ พ.ศ. 2550 นครราชสีมา โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม พ.ศ. 2568 นับเป็นการกลับมาเป็นเจ้าภาพอีกครั้งในรอบ 18 ปี ตั้งแต่ปี 2007 การได้รับสิทธิ์ครั้งนี้ไม่ได้มาโดยง่าย แต่เป็นผลจากกลไกการหมุนเวียนเป็นเจ้าภาพที่เป็นระบบ และความพร้อมของไทยที่ได้รับการยอมรับในระดับภูมิภาค การเป็นเจ้าภาพในซีเกมมาจากการหมุนเวียน Rotation System โดยประเทศสมาชิกของสหพันธ์กีฬาซีเกมจะสลับกันรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพตามลำดับตัวอักษรของชื่อประเทศภาษาอังกฤษ ยกตัวอย่าง ลำดับการหมุน เวียดนาม พ.ศ. 2564 กัมพูชา พ.ศ. 2566 ประเทศไทย พ.ศ. 2568 มาเลเซีย พ.ศ. 2570 และสิงคโปร์ พ.ศ. 2572 เป็นต้น อย่างไรก็ตาม แม้จะมีระบบการหมุนเวียน แต่ประเทศที่ถึงวาระจะต้องแสดงความจำนงในการเป็นเจ้าภาพ และได้รับการอนุมัติจากที่ประชุมของสหพันธ์กีฬาซีเกมอย่างเป็นทางการ โดยขั้นตอนสำคัญที่ทำให้ไทยได้รับการยืนยันสิทธิ์มีดังนี้ การแสดงความจำนง ประเทศไทย โดยการกีฬาแห่งประเทศไทย หรือ กกท.และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ได้แสดงความพร้อมในการรับเป็นเจ้าภาพตามวาระที่ประเทศไทยต้องเป็นเจ้าภาพในปี 2025 ในการประชุมสภาสหพันธ์กีฬาซีเกม SEA Games Council Meeting เป็นขั้นตอนสำคัญที่สุด ประเทศไทยได้นำเสนอแผนงานและความพร้อมในด้านต่างๆ ก่อนจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ ในการประชุมที่เกี่ยวข้องกับซีเกมครั้งที่ 31 ณ กรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม เมื่อปี 2022 ซึ่งที่ประชุมสภาสหพันธ์กีฬาซีเกมได้มีมติอย่างเป็นเอกฉันท์ให้ประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 2023 ขณะที่แนวคิดการจัดการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ได้วางไว้ที่ 3 จังหวัดหลักในการเป็นเจ้าภาพ เพื่อกระจายความเจริญด้านกีฬาและส่งเสริมการท่องเที่ยว ประกอบไปด้วย กรุงเทพมหานคร เป็นศูนย์กลางการจัดการแข่งขัน ชลบุรี มีความพร้อมด้านการท่องเที่ยวและชายหาด และสงขลา จังหวัดที่มีความพร้อมในพื้นที่ภาคใต้ แต่ล่าสุดจังหวัดสงขลาได้ถูกยกเลิกเมืองเจ้าภาพ เนื่องจากโดนน้ำท่วมใหญ่ก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มไม่ถึง 1 เดือน วัตถุประสงค์ในการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ 2025 ของไทยครั้งนี้ คือการยกระดับมาตรฐานการแข่งขันซีเกมส์ให้มีความเป็นสากลและน่าประทับใจ การใช้กีฬาเป็นสื่อกลางในการส่งเสริมการท่องเที่ยว วัฒนธรรม และภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศ และการสร้างความสามัคคีในภูมิภาค ด้วยการต้อนรับนักกีฬาและเจ้าหน้าที่จากชาติสมาชิกอาเซียนด้วยมิตรภาพ ส่วนในมหกรรมซีเกมส์ 2025 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ภายใต้คำขวัญ ก้าวไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง Ever Forward จะมี 50 ชนิดกีฬาในโปรแกรมหลัก ชิงชัยกัน 574 เหรียญทอง นอกจากนี้ยังมี 3 ชนิดกีฬาที่จัดในลักษณะสาธิต ขอบคุณครับ